ค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังองค์พระนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ พระ สาธุค่ะ คลิปวิดีโอนี้ ท่านใดที่รับชมจบ ขอให้บุญหนุนนำบุญถ่ายทำของยูทูบเบอร์แล้วนะคะ เราฐานะครีเอเตอร์ Facebook เราก็ทำงานของเรา
จอมยุทธจอมยุทธทั้งนั้นเลยอ่ะเดินไปเดินไป ถ่ายไป อ่ะ มุมนี้ไม่พอมุมใหม่อีกนะคะ
ถ่ายทำของยูทูบเบอร์แล้วนะคะ เราฐานะครีเอเตอร์ Facebook เราก็ทำงานของเรา สวยงามอีกแบบนะคะ ก็เป็นอุทยานพุทธมาฆบูชานะคะ ที่สวยงามมาก
อืม ไม่มีใครเดินกับเราเลยอะ
ตรงนะคะแถวนี้ ดูแถวนี้เอาตรงเด๊ะเลยค่ะ แถวใหม่จ้า ตรงนะคะแถวนี้ ดูแถวนี้เอาตรงเด๊ะเลยค่ะ แถวใหม่จ้า ตรงนะคะแถวนี้ ดูแถวนี้เอาตรงเด๊ะเลยค่ะ แถวใหม่จ้า ตรงนะคะแถวนี้ ดูแถวนี้เอาตรงเด๊ะเลยค่ะ แถวใหม่จ้า ถ่ายทำของยูทูบเบอร์แล้วนะคะ เราฐานะครีเอเตอร์ Facebook เราก็ทำงานของเรา บรรยากาศดีค่ะ พอดีมาถ่ายทำช่วงเช้าๆ แดดไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
ตรงนี้วัด
หลังจากเรา ชมเบื้องหลังการมากเลยนะคะ ธนาภาก็ได้มีโอกาส ขึ้นไป บรรยากาศดีค่ะ พอดีมาถ่ายทำช่วงเช้าๆ แดดไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
ตรงนี้วัด
ยูทูบเบอร์เขาทำงานนะคะเนี่ยโหยเนาะ ไม่มีคอนเทนต์อะไรหรอกค่ะ <laughs> เราก็มาชมเบื้องหลังยูทูบเบอร์เขา กำลังทำงานนะคะ
ค่ะบวกทั้ง
อะไรนะ มาค่ะอุทยานมาเขาบูชา
ฝนตกลงมาช่วงกลางคืนนะคะ
อ๋อ
ก็เลยชุ่มฉ่ำชุ่มชื่นไปเลยนะคะ มาดูแถวหลังจากเรา
เขาวางได้ตรง
ชมเบื้องหลังการ ความสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ
ไหน
สายซอกสายแซกแล้วก็เข้าซอกเข้าแซกนะคะ อันนี้ไม่
จอมยุทธจอมยุทธทั้งนั้นเลยอ่ะเดินไปเดินไป ถ่ายไป อ่ะ มุมนี้ไม่พอมุมใหม่อีกนะคะ
สงสัยว่ายูทูบเบอร์ไปไหน กำลังมองหาหาไม่เจอหลังจากเรา ชมเบื้องหลังการ
ยูทูบเบอร์เขาทำงานนะคะเนี่ยโหยเนาะ ยูทูบเบอร์เขาทำงานนะคะเนี่ยโหยเนาะ
มากเลยนะคะ ธนาภาก็ได้มีโอกาส ขึ้นไป ชมเพลินเลยค่ะ เราก็ชมกันต่อนะคะ พระ สาธุค่ะ คลิปวิดีโอนี้ ท่านใดที่รับชมจบ ขอให้บุญหนุนนำบุญ ไหว้พระขอพรแล้วก็ ถ่ายทำคลิปวิดีโอค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ
พามาดูการทำงานของยูทูบเบอร์ ครีเอเตอร์ไม่ค่อยเท่าไหร่เราสายซอกสายแซก
ตรงนะคะแถวนี้ ดูแถวนี้เอาตรงเดะเลยค่ะ
ตรงนี้ไม่มี ไปดูข้างล่าง
แถวใหม่จ้า
ตรงนี้
เอาค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังองค์พระนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ
อืม ไม่มีใครเดินกับเราเลยอะ
ปะทะ
ความสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะ
ไหน
สายซอกสายแซกแล้วก็เข้าซอกเข้าแซกนะคะ อันนี้ไม่
ยูทูบเบอร์เขาทำงานนะคะเนี่ยโหยเนาะ พามาดูการทำงานของยูทูบเบอร์ creator ไม่ค่อยเท่าไหร่เราสายซอกสายแซก <laughs>
บรรยากาศดีค่ะ พอดีมาถ่ายทำช่วงเช้าๆ แดดไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
ตรงนี้วัด
สวยงามอีกแบบนะคะ
กันเดะเลยนะเนี่ย
ขององค์พระนะคะ วางตรงกันเป๊ะเลยนะคะ
ก็นี่ไงเอหิภิกขุปสัม
สงสัยว่ายูทูบเบอร์ไปไหน กำลังมองหาหาไม่เจอ
อืม ไม่มีใครเดินกับเราเลยอะ ด้านหลัง ด้านหลังองค์ อืม ไม่มีใครเดินกับเราเลยอะ
บรรยากาศดีค่ะ พอดีมาถ่ายทำช่วงเช้าๆ แดดไม่ร้อนเท่าไหร่นะ
ตรงนี้วัด
สวยงามอีกแบบนะคะ ตรงเดะเลยนะคะ
ข้างหลังมีผึ้งตัวอย่างใหญ่เลย
อันนี้โซนด้านหลังก็วางกันตรงเป๊ะเหมือนกันเลยนะคะ สวยงามอีกแบบนะคะ ไหว้พระขอพรแล้วก็ ถ่ายทำคลิปวิดีโอค่ะ มาดูด้านหลังนะคะ ถ่ายทำของยูทูบเบอร์แล้วนะคะ เราฐานะครีเอเตอร์ Facebook เราก็ทำงานของเรา
ด้านหลัง ด้านหลังองค์
นำโชคนะคะ สาธุบุญค่ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปให้นะคะ
เป็นเรื่องเป็นราวไม่ค่อยทำ เรื่องราวที่ได้ทำคือเบื้องหลังทั้งนั้น
จัดสรรมา
เรามาดู
เอาค่ะ อันนี้เป็นด้านหลังองค์พระนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ สวยงามอีกแบบนะคะ
พามาดูการทำงานของยูทูบเบอร์